เย็นตาโฟนะคะ เย็นตาโฟปากหมานะคะ ขายคู่เมืองขอนแก่นมานานกว่า 40 ปีแล้วค่ะ ด้วยรสชาติที่อร่อยและก็ถูกปากคนเมืองขอนแก่น ก็เฮ็ดให้มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนหลายๆ อย่างทุกมื้อเลยค่ะ นายอำนาจ ผิวเหลืองค่ะ พร้อมภรรยาค่ะ ก็กำลังซอยกันเฮ็ดเย็นตาโฟเส้นต่างๆ หลังจากเริ่มเปิดร้านในช่วงเย็นของทุกมื้อนะคะ ยามมื้อแลงของทุกมื้อนี่ล่ะ
ครับ
แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุน นั่งรับประทานอยู่ร้าน แล้วก็ซื้อกลับไปรับประทานอยู่บ้าน ก็เริ่มเฮ็ดตั้งแต่เปิดร้านตั้งแต่ 5 โมงแลงค่ะ ก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนจำนวนหลาย ซึ่งทางร้านเย็นตาโฟปากหมาเนี่ยค่ะ ก็มีเมนูให้เลือกถึง 6 เมนูด้วยกันค่ะ
ครับ
นั่นก็คือเย็นตาโฟเนาะค่ะ แล้วก็เย็นตาโฟต้มยำ หมี่กรอบเย็นตาโฟ มาม่าเย็นตาโฟ มีก๋วยเตี๋ยวหมูพร้อมค่ะ
ครับ
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ โดยราคาเริ่มต้นก็อยู่ถ้วยละ 40 บาทเท่านั้นค่ะ
อ๋อ ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามเพิ่มเติมกับคุณอำนาจ ผิวเหลืองครับ แล้วบอกว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนจังหวัดพิจิตรครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ 3 ที่ได้มาขายต่อจากพี่สาวก่อนหน้านี้นะครับ ได้เริ่มการขายที่ตลาดโต้รุ่งขอนแก่น ที่มาของเย็นตาโฟปากหมา อ๋อ เย็นตาโฟปากหมานั่นเนื่องจากว่าพี่สาวของตัวเราเองนี่แหละครับ ได้เฮ็ดเย็นตาโฟให้กับลูกค้า เนื่องจากว่าพี่สาวนี่บ่ได้จดรายการอาหารพี่ย่า
ค่ะ
เฮ็ดไปก็สิลืมแน่ ผู้นั้นก็มาสั่งผมสั่งอันนี้ ผู้นี้สั่งอันนั้น แต่ลืมจด
ค่ะ
พอเราลืมจดปุ๊บก็สิโมโหติครับ โมโหปุ๊บก็สิเกิดความหงุดหงิด ก็เลยสิมีลักษณะของคล้ายแบบไฟแลบ
ค่ะ
ก็สิบอกไฟแลบไป นี่ก็เป็นปีที่ 40 ของเย็นตาโฟปากหมาแล้วครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของร้านนี้คือมีเกล็ดแป้งกรอบๆ ที่เฮ็ดให้เป็นที่ถูกใจของลูกค้าทุกเพศทุกวัย และความสดใหม่ของวัตถุดิบที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีครับ เริ่มขายตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ กับเย็นตาโฟปากหมาครับ